อ้าวนักเรียนเอาเลย
ค่ะขอโอกาสนะคะ ค่ะถ้าเราไม่ได้โมโหเขาแล้วเราเขาคิดว่าเราโมโหค่ะแล้วเราคิดว่าเราอะเอาอารมณ์โมโหตัวเนี้ยไปลงที่เขาเราจะสามเราจะอธิบายยังไงให้เขาได้รู้คะว่าเราไม่ได้โมโห
เขาเขาเขาคิดว่าเราโมโหนี่เขามองจากอะไรล่ะเขาเห็นอะไรเห็นท่าทางเราเหรอ
ก็น่าจะเป็นน้ำเสียงกับสีหน้ามั้งคะเพราะตอนนั้นหนูเพิ่งตื่นนะคะ <laughs>
อ่าเพิ่งตื่นแล้วไง
แล้ว เขาก็คิดว่าหนูโมโหเพราะว่าหนูก็พูดหน้านิ่งๆอะค่ะแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่า อ่านตามตามอาการ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอ่านตามอาการแล้วก็ตัดสินว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเดาใจเลยคำนวณตามอาการข้างนอกกายกรรมวจีกรรม แล้วก็ตีความว่า เขาโกรธเขาโมโหเขาชอบใจเขาเหมือนอย่างหลวงปู่นี่เหมือนกันใช่ไหมคนอ่านตามอาการเนี่ยเขาก็ว่าแต่หลวงปู่ก็บอกว่าโอ้ยจะอ่านตามอาการของหลวงปู่นี่ผิด ผิดเพราะว่าหลวงปู่แสดงอาการออกมาข้างนอกนี่มันหยาบ มันมีข้อด้อยตั้งสิบข้อที่พูดไปแล้ว นะเพราะงั้นทำไมต้องต้องใช้ก็อธิบายไปหมดแล้วไม่ไม่ไม่ท้าความ นะไม่อธิบายต่อ นะอย่างนี้เป็นต้น นะเราก็รู้ว่าเราเองเราไม่มีอันนี้ต้องระมัดระวังนะบางทีเนี่ยมันมีแต่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ต้องอ่านใจของเราเออจริงหรือเปล่าเขาท้วงก็ดีแล้วว่าเราโมโหเออจริงๆเราโมโหเปล่าอาการโมโหเป็นอาการยังไงของใจ ถ้ามันไม่มีเออ แสดงว่าเขาอ่านตามอาการเราก็บอกความจริงเขาบอกว่าเราไม่ได้โมโหเราไม่ได้เป็นอะไร ไปอ่านอาการอย่างนี้ว่าเราโมโหอย่างนี้งี้ ผิดอะไรก็ว่าบอกเขาความจริง เขาไม่เชื่อกันแล้วไป <laughs> อ้าวทีนี้ปัญหาแห้ง หลวงปู่คะมีตั้งหกข้อนะ หลวงปู่คะจิตวิปลาสจะต้องทำยังไงให้ดูออกคะ ต้องเข้าใจคำว่าวิปลาสให้ดีๆนะ คำว่าวิปลาสเนี่ยคือจิตมันเพี้ยน มันผิดไปจากความจริง มันผิดไป หนึ่งผิดไปจาก ความจริงที่มันไม่ลงตัวกัน อ่าอ่า มันไม่ไม่ไม่ลงตัวกันไม่มันไม่ มันมันมันผิด มันควรจะเป็นอย่างนี้แต่มันไม่เป็นมันเพี้ยนไป มันเพี้ยนไปอะไรเพี้ยนได้อันแรกท่านบอกว่ามันเพี้ยนไปสาม วิปลาสสาม วิปลาสสามที่เกิดจากหนึ่งสัญญาวิปลาสคือการกำหนด กำหนดรู้อะไรแต่เรียกว่าสัญญา เหมือนอย่างเขาที่ถามเมื่อกี้หนู นักเรียนถามเมื่อกี้ เรากำหนดผิดไปกำหนดอาการเขาไปสัมผัสอาการเขาแล้วกำหนดใจเขา สัมผัสอาการแล้วไปเดาไปกำหนดใจเขาว่าจะเป็นอย่างนี้นี่มันวิปลาสมันไม่มันไม่ถูกต้องมันเพี้ยนผิดอย่างนี้เป็นต้น สัญญาวิปลาสหรือว่าเรากำหนดว่าเราจะพูดอย่างนี้อย่างหลวงปู่นี่เป็นหลายทีแล้ว สัญญาสัญญาสัจจะเป็นอย่างนี้นะแต่พูดไปพยัญชนะอันนี้ มันพยัญชนะมันไม่ลงตัวกันกับตัวสภาวะ มันก็เลยผิดอย่างนี้เป็นต้น ผิดได้นะ นี่เราสัญญาวิปลาสซึ่งเป็นเรื่องครั้งคราว ถ้าสองมันเป็นทิฏฐิวิปลาส เป็นความเข้าใจเป็นความเห็นเป็นความรู้มันไม่ถูกต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็พาให้ผิดเพี้ยนไปได้เรื่อยๆเมื่อพาผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆทำให้จิตวิปลาสลงท้ายเลย จิตวิปลาสไปตามที่เรา ทำบ่อยๆสัญญากำหนดวิปลาสบ่อย ความเห็นก็แถมมา ความเห็นเข้าใจผิดอีกสองตัวนี้เลยดึงให้จิตเป็นวิปลาสถ้าทำบ่อยๆกรรมที่ทำสัญญาวิปลาสทิฏฐิวิปลาสทำให้จิตวิปลาสไปได้เลย จิตก็เลยสั่งสมความผิดพลาดนั้นแล้วไปลงเข้าใจผิดซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิปลาสสามที่เป็นตัวหลัก ต้องรู้ตัวว่าเออสัญญาวิปลาสจะให้ ไม่เกิดเกิดบ่อยไม่ดี หรือแม้แต่ความรู้รู้ทั้งสมมุติรู้ทั้งปรมัตถ์ ทิฏฐิต้องรู้แล้วอยากให้มันผิดพลาด ถ้าสองอันนี้ได้จิตก็จะไม่วิปลาสไปตามสองอันนี้จะเป็นตัวหลักที่จะทำให้เกิดจิตวิปลาส เพราะเมื่อไม่วิปลาสทั้งสามนี้แล้วมันก็จะทำอะไรสมบูรณ์ แต่ถ้ามันวิปลาสมันจะไปทำให้วิปลาสอีกสี่ หนึ่งเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง อันนี้ลึกซึ้งมากเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยงเป็นไตรลักษณ์ที่จงรู้ตั้งแต่หยาบมันไม่เที่ยงจนกระทั่งละเอียดเร็วมากเลยมันไม่เที่ยงเร็วมากเปลี่ยนเร็วมาก ก็ต้องศึกษาต้องฝึกฝนเองแล้วค่อยๆจะมีธาตุรู้ที่รู้ทันความไม่เที่ยงที่เร็วขึ้น ไวขึ้นความเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น จนอาตมาได้อธิบายถึงความรู้มุทุพุทธธาตุของ ธาตุรู้ของเรานี่เร็วไวจนกระทั่งถึงรู้ เป็นสิริมหามายา รู้ว่าโอ้ผู้ที่ใช้พยัญชนะกับสภาวะธรรม สลับกันเร็วจนกระทั่งเหมือนนักเล่นกล มีไม่มี แล้วมันมีหรือไม่มีหายไปก็ได้ปั๊บมามีก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น คือพูดอย่างนี้อย่างหนึ่งกับพูดอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วมันกลับไปกลับมาเหมือนคนกลับกรอกเหมือนคนไม่อยู่กับร่องกับรอยแต่ที่จริงไม่ใช่ ที่จริงเขาบอก มีเขาบอกมีไม่มีก็ไม่ว่ามีแต่มันเร็วตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ ไอ้ความเปลี่ยนอย่างเร็วเนี่ยเขาตามไม่ทัน เปลี่ยนอย่างเร็วนี่เขาตามไม่ทัน นะ ถ้าเอามาอธิบายช้าๆอีกก็เข้าใจได้ แต่ที่พูดไปแล้วนี่มันไม่ได้ขยายความมันไม่ได้มาอธิบายว่ามันจะช้าๆก็เลย นึกว่า เราได้พูดกลับกรอกตลบแดงว่า ถูกไม่ถูกอะไรสับสน นะ รู้สึกว่าตัวเองอธิบายยังไม่เก่งเท่าไหร่นะขยายความตรงนี้คำว่าสิริมหามายาคำว่าความเร็วของมุทุพุทธธาตุ แต่คิดว่าพวกเรานี่ก็ค่อยเข้าใจไปแล้วคนที่พยายามติดตามศึกษามีปฏิภาณดีๆก็จะเข้าใจ เอาละอาตมาก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรก็อธิบายไปเรื่อยๆนะว่าจะต้องมีอยู่ในโลก จะต้องมีอยู่ในชีวิตอยู่ในสังคมอยู่ในพฤติกรรมของมนุษย์ต้องอธิบายอยู่เรื่อยๆแหละนะ เพราะคำว่าวิปลาสนี้นอกจากจะวิปลาส วิปลาสสี่มันก็มีที่พระเจ้าท่านตรัสไว้สี่ข้อนี้ก็เป็นหลักใหญ่เลยเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข นี่ร้ายแรงมากเลยที่จริงมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป แต่คนเราไปยึดว่ามันเป็นสุขมันก็เป็นของเกสุขเกสุขนี่มันเกถ้าทุกข์นี่มันเป็นตัวที่ยึดติดผิดๆต้องล้างทั้งสุขทั้งทุกข์ออกไปทั้งคู่มันเลยหมด ทำสองสุขทุกข์นี่มันเป็นคู่ นี่แหละอาตมากำลังอธิบายเรื่องนี้กำลังหนักกำลังยากมากเลยกำลังยังรู้สึกว่าไม่ครบ ยังอธิบายอยู่วนเวียนอธิบายอยู่ในเรื่องเทวะเรื่องคู่เรื่อง สองเนี่ย มันซับซ้อนมากเลย นะโดยเฉพาะสุขทุกข์ นะเพราะเห็นทุกข์เป็นสุขนี่แหละคนไม่รู้ความจริงพระพุทธเจ้าถึงเรียกทุกข์เป็นอริยสัจ สุขเป็นอริกะเป็นเรื่องเท็จอย่างนี้เป็นต้น นะ เห็น ความไม่มีความไม่มีตัวตนเป็นมีตัวตน เห็นความไม่มีตัวตน อนัตตาเป็นอัตตา นี่เป็นความเห็นผิดที่ลึกซึ้ง วันนี้ไม่ขยายความอัตตาอนัตตาเพราะโอ้โหลึกซึ้งสุดยอด สุดท้ายข้อที่สี่เห็นความ ไม่น่า ไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าชมไม่น่าไม่เป็นหลงว่างาม ก็ไปเห็นว่างาม ไม่น่าได้ไปเห็นว่าน่าได้ไม่น่าชมไม่น่าชื่นกันนะว่าน่าชมน่าชื่นอันนี้ก็พาเพลิดไปเรื่อย เป็นวิปลาสที่สี่ อย่างนี้เป็นต้นนะ นะจะทำอย่างไรจะทำยังไงถึงจะดูออกก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะ